มีของมาส่งนะครับ ดูข้างในเป็นผลไม้เป็นอะไรเอ่ย และส่งมาจากเคอรี่ ส่งมาจากเคอรี่อ๋อ กลิ่นหอมพุ่งขึ้นมาเลย น่าจะเป็นทุเรียนนะครับ สั่งทุเรียนมีทุเรียนมาส่งทั้งหมดกี่ลูก3ลูกนะครับ ทุเรียน3ลูกนะครับ
แกะหมดเลยนั่น
แล้วเคาะดูโอ้ จะมีลูกไหนสุกบ้างนะกลิ่นหอมมาอยู่ลูกหนึ่ง ทุเรียนหมอนทองครับ สั่งหมอนทองมานะครับ
มันมีการปรุดแล้วว่ะ การรุดกับทรงมาแล้วว่ะ นี่
รสชาติจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อันไหนสุกเนาะ
นี่การรุด
จะสุกจะหอมยังไง โอ้ไส้ขาด
นี่เพิ่งฮักอะ
ไส้ขาด
เปียกๆอยู่เนาะ
อ๋อรุดไปไหนหมด
บอบช้ำระหว่างการขนส่ง
เปียกๆเพิ่งรุดได้
ต้องมีลูกหนึ่งสุกแน่ๆ จะสุกเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องมาแกะดูสักลูกก่อนนะครับ
เขาจะดมแกะ
นี่เราเริ่มแกะแล้วครับ
เอาดม
เทคนิคการแกะ ดู เราไม่ได้ เปิดขายทุเรียนนะครับ การแกะอาจจะขลุกขลักบ้าง เราก็เริ่มแกะ ที่แกะทุเรียนก็ขีดตามร่องนะครับ ขีดตามร่องให้ทะลุไปถึงไส้กลาง มีดต้องคมๆหน่อยนะครับ วันก่อนก็เพิ่งสั่ง ทุเรียนหลงหลินจากลับแลมานะครับ วันนี้ก็มีทุเรียนจาก หมอนทองมา3ลูก เดือนนี้ก็กินไปหลายชุดละ วิธีการกรีดทุเรียนนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยกรีดก็ดูเป็นตัวอย่างบ้างนะแต่ทางที่ดีนะครับ ต้องใส่ถุงมือหน่อยกันนะครับที่ทั้งหมดกันหนามปักมือนะครับ
ก็นี่
เรียก
ต้องระวัง
ก็ดูภูงามๆให้ได้ก็
โอ้เริ่มกรีดเห็นสภาพแล้วครับ
ถุงมือ ถุงมือแบบ
โอ้แกะได้หนึ่ง
โอ้โห หนาเลยนะ
กินเลยแล้ว
เอาแก๊สใส่
มันก็ เห็นเขาตัดก้นเลยเนาะ จะได้ฉีกง่าย โดนกัน เอาถุงมือเขาบอก
มันเป็นปลาร้า มันเป็นปลาร้า หลายวันแน่นี่
แกหมดเลยบอก
โอ้ โอ้โห เป็นปลาร้า เป็นปลาร้า
มาจ้าวัน ก็มาในพอดีเนาะ
อืม ปลาร้าเลย
เหมือนกันนะเนาะ ถุงมือก็ มันมีตำหนิดำๆในอย่างพวกนี้
ดำๆมันคืออะไรอ่ะ
หมดถึงเกาะมันก็ ไส้เน่าแล้วเนาะ
ถูกปะ
ดูสิ
มีกินไง แบบ มันปาดหัวปาดใต้เขาเนาะ จึง ดิบเนี่ยก้าวะ
ออกมา ออกมา
เขาเม็ดผ่าเม็ดในดู โอ้หัวนี่มันเน่าในรอนี่หรอ เม็ดในบุสุกเดี๋ยวเนาะ
หวานดู หวานดู
มาแก้เลยก้า มาเหลืองเลยนะ บสุกแก้จะก้า ล้อหมโคไปดีอ่ะ
สุกแล้ว
เนี่ยมันแมงกินนี่หรอ
กินดู
ผ่านกันเนี่ย
ไปเอาแอปมันจะ แอป
กันดีก้า
อีคอนทำของมันนี่ดักปิ้ง ผมอู้กับน้องสองคนไปได้ อีน้องนี่เคบุแก๊กก้าหมูอีใบกัก กินน้ำไก่สามสาย แม่มากินข้าวกินปลา